โอ้ใช้แส้กระชากนะมันต้องคลิกเดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โยนออกไปไง ผมชื่อ Ghost Rider มีหลายคนถามว่าผมได้ชื่อนี้มายังไง เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้ว วันนี้บรรยากาศสดใสเดินสบายๆไล่จับโปเกมอน เฮ้ยเดี๋ยว ลุงมาดูดบุหรี่อะไรแถวนี้วะเนี่ย นี่มันที่สาธารณะเฮ้ยลุง ลุงเฮ้ย ทำไมหรอ ลุงมาดูดบุหรี่แถวนี้มันไม่ดีนะลุงมันที่สาธารณะมันทำร้ายคนอื่นเนี่ยคุณป้าเนี่ยคุณป้าแกไม่ดูดบุหรี่เนี่ย
เสือก นี่ผัวกูจะดูดก็เรื่องของผัวกูสิ
อ้าวชิบหายคุณป้าผมเตือนด้วยความหวังดีนะเนี่ยเห็นไหมป้ายอ่ะห้ามดูดบุหรี่คุณลุง เสือกไอ้หน้าหนังกลับไปเหอะ มึงด่ากูหน้าหนังกลับกูไม่ไหวเลยนะกูไม่ไหวเลยนะกูโกรธหลายเด้อ อยู่ไหน เมื่อกี้ <laughs> บอกแล้วอย่าให้กูโกรธ ไปละ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ attempt z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือตอนนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับ mod Ghost Rider นะครับผมดูเผินๆเราก็เป็นคนธรรมดา <laughs> คนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับผม <laughs> นะครับ เรายังไม่แปลงร่างนะครับผมคือถ้าเราแปลงร่างนี่เราจะกลายเป็น แบบนี้ แล้วก็ดำไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวกะโหลก <laughs> Ghost Rider สูตรนี้นะครับก็จะอยู่ในซีรีส์เรื่อง Marvel Agent of Shield นะครับผมในซีซั่นล่าสุดนี้นะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นตัวที่พีคน่าดูนะครับเป็นจุดที่พีคน่าดูนะครับส่วน ใน mod นั้นก็จะมี skill <laughs> แส้ฟาดรถโอ้โหโคตรแรง แส้ฟาดรถโคตรแรงนะครับผมนะก็จะมีหลากหลาย skill ครับ skill ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นเดี๋ยวต้องไปลองกันต้องไปลองกับคน มันคือ skill อะไรวะตอนนี้ติดดาว2 ดาวแล้วฮัลโหลอย่าเพิ่งหนีขอให้ลอง skill ก่อนนี่ตรงนี้มีคนครับตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคน ล็อก skill ดูดพลัง ดูดพลังสั่งตาย ตายยังเดี๋ยว
กูรู้สึกเหมือนไฟช็อต
<laughs> แล้วกูก็เป็นลม <laughs> เดี๋ยวมันดูดพลังเหรอวะ มันเป็น skill ดูดพลังสั่งตายครับตอนนี้มีตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้ skill ดูดพลังใส่ตำรวจดู โอ้โห โอ้โหมันใช้แส้มัดไว้นะผมโอ้โหแล้วกระชากแล้วตำรวจกลายเป็นผุยผงไปเลยอ่ะ นาย ไฟช็อต เอาแส้ฟาดไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ดูดพลังเดี๋ยวมันดูดยังไงเนี่ยแล้วทำไมมันชักเดี๋ยวแล้วเป็นลม <laughs> ไอชิบหาย นี่มัน skill อะไรวะเนี่ยใครยิงฝั่งนี้ใครยิงฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน skill อันนี้คืออะไรเนี่ย flame โอ้พ่นไฟ <laughs> เดี๋ยว โกสไรเดอร์มันพ่นไฟได้ด้วย โอ้โคตรโหด โอ้พ่นไฟได้ด้วยครับ โอ้โห เผาล้างให้หมด มันต้องเผาล้างให้หมด เผาตำรวจ โอ้มีฮอ อย่าเพิ่งไปเอาชิบหายแล้วเดี๋ยว แล้วเปลี่ยน skill เป็น fireball เฉยเลยนะมีน่าจะมี fireball ด้วยครับ โอ้ กระสุนวงจักรโอ้โห โคตรโหดเดี๋ยวเอากระสุนวงจักรไปยิงโอ้โหเดี๋ยวคันนู้น โอ้สามารถล็อกเป้าได้ด้วยครับ สามารถล็อกเป้าได้ด้วย โอ้ผมอยาก ขึ้นน่ะอยากขึ้นมีรถไหมมีรถไหม ขอขึ้นรถหน่อยขอรถสักคันขอรถสักคัน เอา <laughs> ผมงงกับ skill นี้มากเลยมันมีคนหนึ่งที่เอาแส้ไปกระชากอ่ะมัน อ๋อมันต้องคลิกขวานะครับ อ๋อมันต้องคลิกขวา อ๋อใช้แส้กระชากนะมันต้องคลิกเดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โยนออกไปไงอ่ะ อ๋อมันต้องโอ้โหมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ถอย ซูมออกได้ไหมซูมออกได้ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วไปหมุนติ้วอะไรมัน ไปแล้วลากมันไปด้วยนี่แหละแล้วมันเดินด้วยนะมันวิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ครับผมแล้วมันจับได้กี่คนเนี่ยเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวหมุนติ้ว โอ้ยจับรถได้ด้วยโอ้โหรถไปกิน โอ้จับรถได้ด้วยครับผม โคตรโหดน่าจะจับได้ทีละหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลองจับคนใหม่จับคนตำรวจ นี่ เอา ตายอะไรเนี่ย ไปเราขึ้นรถกัน อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน skill นะ โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวรถติดเสาเดี๋ยว โอ้ลงก่อนใจเย็น รถมันติดเสาครับ โอ้ โกสไรเดอร์ตายได้ไงวะเมื่อกี้ ตำรวจเดี๋ยวมาขวางซิโอ้โหพ่น ไฟไปโคตรแรง ไฟโคตรแรงอ่ะโอ้ขอรถสักคันหนึ่งขอรถสักคันหนึ่ง ขอคันนี้ อยากดูไฟอ่ะ อยากดูไฟ ไป ไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปก่อนนั่นแหละโอ้โหโคตรเท่ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> โอ้โหมีรอยด้วยครับผมตามถนนนี้จะมีรอยเดี๋ยวติด <laughs> จะมีรอยไฟนะครับรอยไฟตามล้อนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ แล้วรถไม่โหดขึ้นเลย รถแค่นี้เนี่ยนะโอ้เดี๋ยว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 ใครยิงอะไรใส่วะเนี่ย อ๋อมันขว้างระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทางตันทางตันลูกพี่ถอยก่อนถอยก่อน รู้สึกว่าจะติดแล้วเนี่ยติดบั๊ก กูติดบั๊ก เอาถอยก่อน โอ้เดี๋ยว บอกแล้วอย่าแปลงร่างเวลาขี่รถเห็นไหมยางไหม้หมดเลยชิบหาย โอเค โอ้มีเดี๋ยวขอคันนั้นคันนั้นคันนั้นอยากรู้ว่าคันนั้นมันจะเป็น เวลารถตู้เนี่ยมันจะขี่รถตู้เนี่ยมันจะมีไฟลุกไหมนะ รถตู้เบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โหชิบหายแล้ว นี่ไงนี่ไง มีรถตู้มาเสิร์ฟถึงที่ ลงมา ลงมา ขอรถตู้ โอ้โหแล้ว <laughs> แล้วรถตู้มีลูกไฟ มีล้อไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับโอ้โคตรเท่ อือหือ โอเคลงก่อน นะครับ โอ้แล้วเดี๋ยว ผมเห็นรถบัส <laughs> บัสไรเดอร์ เดี๋ยวต้องขึ้นบัสไรเดอร์เนี่ยขึ้นรถบัสก่อนขึ้นรถบัสก่อน <laughs> คนขับรถอย่าเพิ่งไปเฮ้ยรอก่อนเอาชิบหายแล้วมันไปแล้วนั่นไงเออมันติดอยู่มันติดอยู่ขอขึ้นขอขึ้นขอขึ้นไอ้ชิบหาย ขอขึ้นโอ้โหชิบหายไม่ทัน รถเมล์สายไหนวะโคตรเร็วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปะโถอดขึ้นรถเมล์เลย ผมจะขึ้นฮออ่ะอยากลองขึ้นฮอดูครับ รู้สึกว่าเขาจะ มีเรียกรถออกมาด้วยเนี่ย เฮ้ยมีผิวโอ้โห แล้วกระโดดออกมาจากใต้ดินแค่ใต้ดินเนี่ยนะ โอ้โหโคตรโหดเดี๋ยวโอ้โหมันเท่มากเลยอ่ะ โอ้โหผมคือ Ghost Rider ไปแล้ว ไปแล้ว โคตรโหด โหแล้วมีรอยไฟด้วยนะครับ โคตรเท่ เดี๋ยว แล้วทำไมรถมันก็เป็นรถธรรมดานี่หว่าแค่มันมีลูกไฟ เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ลงแบบ Ghost Rider <laughs> แล้วรถกระโดดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปขอขึ้นรถก่อนขอขึ้นรถก่อน คือตอนนี้แบบ ตอนนี้คือตอนคืนนี่เห็นสว่างชัดสวยงามมากเลยนะอยากจะเล่นดอกไม้ไฟ มันเหมือนถือดอกไม้ไฟแล้วเดินเล่นเนี่ย ไปเหรอ ไป ผมคือ Ghost Rider โอ้มันก็เร็วนะครับรถ ไปขึ้นสะพานไป อยากมีฮอสักลำอ่ะ อยากลองขึ้นฮอนะครับมันจะติดไฟไหม <laughs> ไปแล้วรถ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองเรียกรถกลับมาซิมันเรียกได้ไหม เอาแล้ว <laughs> คันเก่ามันระเบิดเหรอ <laughs> เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย เหมือนจุดพลุ คือถ้าคันเก่าถ้าคันเรียกคันใหม่มานี่คันเก่าจะระเบิดนะครับ ตอนนี้ตำรวจมันช่าง ชุลหุกชุลมุนมาก มันอะไรนักหนานี่แฮะ เดี๋ยวมาเผาให้เรียบเลยเนี่ยแฮะ เผาให้เกรียม อยากกินไก่ย่างอ่ะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับไก่ย่างวะเนี่ย เผาให้เกรียม นะครับ โอ้โห แต่ว่าสูตรนี้มันเท่นะครับ แต่ว่าหัวกะโหลก ทรงหัวกะโหลกนี่ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ครับ ทรงหัวกะโหลกในซีรีส์ Marvel Agent of Shield เนี่ยครับ มันจะเป็นแหลมๆ มันจะเป็นแหลมๆนิดนึงเนี่ย ไป แต่แค่นี้ก็ถือว่าคนทำมอดนี่สุดยอดมากแล้วนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เรียกฮอออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เราจะลองขึ้นฮอดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปเราขึ้นฮอ มันจะมีไฟลุกไหม ไฟลุก อ้าว เดี๋ยว โอ้โห <laughs> โอ้ เดี๋ยว โอ้โห โอ้ฮอมีไอพ่นด้วย โคตรโหด <laughs> โอ้ฮอเรามี ลูกไฟด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปที่ริมชายหาดนะครับ นะ เดี๋ยวเราลองไปขี่เจ็ตสกีดู <laughs> ขนาดฮอยังมีไฟนะ เจ็ตสกีมันจะเป็นยังไง โห มันเท่มากเลยนะครับผม โอ้ ฮอติดไฟ <laughs> โอ้โห มาเป็นปอยๆเลยนะครับผม โอเคครับ เราจะลงจอดนะครับ เราถึงที่หมายแล้วนะครับ ลง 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 ลงจอด ลงจอด ลงจอดสิลูกพี่ ไม่ลงกูโดด <laughs> โดดร่มเลยเนี่ย Ghost Rider เอาเดี๋ยว โดดร่มสิ เฮ้ย โอเค เดี๋ยว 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 ดูท่า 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 โดดร่มสิ เฮ้ย โอเค เอา <laughs> อะไรเนี่ย ผมกดโดดร่มนะครับผม เดี๋ยว มันเป็นท่าเดียว <laughs> โอเค จมน้ำแต่ไฟก็ยังไม่ดับนะ เฮ้ย ไฟยังไม่ดับเลยอะ โอเคครับ ไปเราว่ายน้ำ <laughs> แล้ว <laughs> อยู่ในน้ำนี่คือไฟยังติดเฉยเลย มันได้ไงวะเนี่ย ที่จริงมันน่าจะดับเนี่ยผม เดี๋ยวเราลองไปขึ้น เจ็ตสกี <laughs> อ่ะ โอเคครับผม เจ็ตสกีมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปขึ้นเจ็ตสกีดู ว่าจะมีเอฟเฟกต์ไฟเพิ่มไหม ไป เอาเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์วะ โอ้เดี๋ยวดูการขับนะครับ ดูจากภาพนี้มันเท่มากเลยนะ Ghost Rider ขี่เจ็ตสกีเนี่ยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมีรถไถไว้ รถไถ รถไถ เดี๋ยวรถไถ ขอขึ้นรถไถหน่อย <laughs> Ghost Rider ขี่รถไถ เฮ้ย ขอขึ้นรถอีแตนหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งไป จอดก่อน เออ นั่นแหละ ลงมา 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 อีแตนไรเดอร์ <laughs> ดูไฟลุก ดูไฟลุกครับผมโอ้โห ดูไฟลุกโอ้โหแล้ว เจ้าของรถมันถามหาแล้วนะ <laughs> แล้วดูไอ้คาดครับคาดด้านหลังเลยคาดด้านหลังนี่ลุกเป็นไฟเลย ถ้าเอาไปทำนานี่คือไหม้หมดเลย <laughs> คาดด้านหลังเนี่ยเฮ้ยรีบไปไหน รถไถไรเดอร์มาแล้ว เนี่ย <laughs> ชนโอเค เนี่ยครับโอ้โหรถไถเนี่ยมันก็นะเท่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราลอง ผมมีอย่างหนึ่งที่น่าจะลองให้ได้เนี่ย นั่นก็คือเครื่องบินครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินกันก่อน ไป Ghost Rider ขึ้นทุกอย่างเลยวะเนี่ย <laughs> ขึ้นทุกอย่างเลยเองเนี่ย ไป โอ้แล้วโอ้โหล้อโอ้โหล้อมีไฟดูล้อซะก่อนดูล้อ <laughs> ล้อมีไฟครับผมแล้วมันขึ้นไงวะ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วดึงขึ้นขึ้นดิเฮ้ยโอเค ไป นะครับ สบายสบาย โอ้แล้วดูนะครับได้ใต้ล้อนี่คือทุกอย่างที่เป็นล้อนะครับมันจะมีไฟหมดเลยนะครับผมเดี๋ยว กูมัวแต่ดูล้อ ไอ้บ้าเอ้ยลงก่อน ดีที่เป็นโกสไรเดอร์ไม่มีวันตายนะครับโอ้ยมีรถ ปูนรถปูน รถปูนไปโคตรเร็วเลยชิบหายนี่ลองรถเทนเดอร์รถบรรทุกรถบรรทุกแบบรถบรรทุก ขอลองรถบรรทุกก่อนจอดจอดจอด จอดจะกลัวเอาเดี๋ยว ขอขึ้นหน่อยรถบรรทุกเนี่ย มันต้องอย่างนั้น ไอ้รถลากนี่เวลาเราขึ้นนี่ล้อหน้าด้านหลังมันจะมีไฟไหมเนี่ย ลองซิลองซิ รถลากรถลากจอดก่อนรถลาก ไป รถลาก ไปเว้ยเอา ล้อลากโอ้ ดูล้อลากครับผมล้อ <laughs> ดูล้อลากล้อลากล้อลากด้านหลังนะครับมีไฟเฉยเลย โอ้ลุกเป็นไฟนะครับ โคตรเท่ โคตรเท่ นี่มันโกสไรเดอร์หรือว่า รถไรเดอร์วะเนี่ยโอเคครับลงก่อน นะครับมีอันสุดท้ายแล้วครับผม อันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะลองกัน โอเคครับสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราจะลองกันวันนี้นะครับผม <laughs> นั่นก็คือจักรยานนะครับผมไป ขึ้นจักรยานไรเดอร์ ไปโอ้โหโคตรเท่โอ้จักรยานเท่กว่ามอไซค์อีกอ่ะ <laughs> แต่ดูไปดูมามันก็ตลกเหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้ชีวิตขัดสนขอปั่นจักรยานลดโลกร้อนก่อนแล้วกัน โลกจะร้อนเพราะมึงเลยแหละไฟมึงลุกท่วมขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> ดูกัน <laughs> โอเคครับ นะไปเราไป ป่วนกันดีกว่านะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผม mod ก็จะทำให้ทุกอย่างที่มีล้อเนี่ยผมลุกเป็นไฟเนี่ยแล้วก็ skill โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวขี่รถไปด้วยพ่นไฟไปด้วยได้เลยเหรอโอ้ก็เท่ เผาไหม้ เผาไหม้นะครับ ร่างกายต้องการความร้อนแจกให้หมด แจกให้หมด แจกให้หมดแจกให้หมด แจกให้หมด ร้อนไหมลูกพี่ร้อนไหมช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ ใครกรีดวะเนี่ยโคตรดัง โอ้ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับช่วงนี้อากาศมันร้อน ช่วงนี้อากาศมันร้อนเฮ้ยมากันเป็นหมู่คณะน่ะ ใช่ไหมช่วงนี้ มันรู้สึกหนาว <laughs> แล้วไฟไหม้กันหมดเลยเนี่ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหแล้ว กลายเป็นสังกะโลกาวินาศหมดเลยนะครับ โอ้ยแล้ว โอ้ปาไฟบอลนี่ด้วย <laughs> โอ้ยกล้อยิงยกล้อยิงเนี่ยยกล้อยิงโอ้เดี๋ยวโคตรโหด <laughs> โคตรโหดยกล้อยิง ยกล้อยิงปืนได้ด้วยโอ้โห <laughs> จักรยานขาโหด <laughs> ชิบหาย โอเคนะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะมายุ่งกับพี่ใช่ไหมลงไป <laughs> โอเคครับลงดีกว่าเราไปเรียกคู่ใจเรากลับมาดีกว่านะครับ ไป มอไซค์คู่ใจมาแล้ว มาจอดกับที่ ไปขึ้น แต่ว่าถ้าจะให้เป็น skill ยิงปืนนี้ก็น่าจะคู่กับมอไซค์นะครับ ยิงไฟบอลนะครับ <laughs> แล้วพ่นไฟ โคตรหา แต่ว่ามันต้องล็อกเป้านะครับผมโอเค ไป นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผม <laughs> โอ้เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นออกกูจะออกยังไงเนี่ย ไอ้พวกบ้า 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 <laughs> ชิบหายหลีกทางให้หมด มันไม่ดี โอเคครับผมเพื่อความมันนะครับตอนนี้เราเพิ่มดาวเป็น5ดาวแล้วนะครับเราจะไฟกับ กลุ่มตำรวจ <laughs> กลุ่มตำรวจอยู่ไหนมาเร็ว ตอนนี้ Ghost Rider นี่ไม่ได้กลายเป็นฮีโร่อีกต่อไปนะครับเราต้องหาวิญญาณให้กับซาตาน <laughs> ตามเนื้อการ์ตูน ตามเนื้อเรื่องในการ์ตูนกับหนังเนี่ย ไปท้องทะเลเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ โคตรเท่ เฮ้ยขี่บนน้ำได้ด้วย <laughs> เฮ้ยมันเท่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้มีฮอครับมีฮอมีฮอด้านบนด้านบนมีฮอเราต้อง ส่งไฟบอลไป ส่งไฟ <laughs> ส่งไฟบอลไป โอ้เท่มากเลยโอ้โหขี่บนน้ำได้ด้วยเนี่ยผม ตำรวจยืน ดูตำรวจจอดอยู่ฝั่งโคตรเยอะเลยงงกันทั้งนั้นเลยชิบหายไอ้มันไปได้ไงวะ เฮ้ยข้างบนมีนกครับมีนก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 บินมามีนกบินมาทำไมมันเล็งไม่ได้วะเนี่ยชิบหายเอ้ย มันเล็งนกยังไงเนี่ยมันเล็งนกไม่ได้ โอ้โหแล้วมีฮอมาโคตรเยอะเลยเนี่ย ไปเราต้องสอยฮอตำรวจ ยิงยากจังเลยเฮ้ยโอเค นะครับมันจะมี <laughs> โหดมาก เฮ้ยพี่แข่งด้วยดิแข่งด้วยคนไอ้ทำไมรถมึงรู้สึกแปลกๆไว้ใช่ไหม <laughs> ทำไมเจ็ตสกีมึงคิดไอ้ ทำไมเจ็ตสกีเองมันแปลกๆวะเนี่ยฮะ ไปพี่ ไปถึงเส้นชัยก่อนชนะ <laughs> แล้วมีไฟติดบนน้ำด้วยนะไฟอะไรมันมาลุกบนน้ำมาเนี่ยฮะ มันมีแบบนี้ด้วยแหละ โอเค โอเคครับเราจะไปในน้ำนะแล้วลองเรียกมอไซค์ครับลองเรียกมอไซค์ มอเตอร์ไซค์มันจะมาไหม ไปเข้าไปในน้ำก่อนใจเย็นใจเย็นตำรวจใจเย็นอย่าเพิ่งยิงดิ ขอทดลองก่อน ขอทดลองก่อนขอทดลองก่อน ใจเย็นนะ วีดวิว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่แล้วมันไปอยู่ไหนอะมอไซค์อะ เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ วีดวิวเอาไม่ได้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว โอ้มาปุ๊บขึ้นปั๊บเลยโอ้อะไรมันจะเท่ขนาดนั้นนะเดี๋ยวลองไปน้ำลึกๆก่อนน้ำลึกๆ <laughs> เข้าไปลงนะลงไปในที่ลึกๆก่อนเนี่ย ไปนี่น่าจะลึกพอละโอเคลง บ่ม มาเร็วลูกพ่อ <laughs> อย่างงี้ก็ได้ โอ้เรือตำรวจเยอะมากเลยครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเรือตำรวจดีกว่า ไปเรือตำรวจเรือตำรวจรอด้วย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่ <laughs> ระเบิดไปกิน ชิบหายโอเคเดี๋ยวขอขึ้นเรือก่อนเฮ้ยหนีดิ อย่าหนีเดี๋ยวเปลี่ยน skill ก่อนเปลี่ยน skill ก่อนนะ ไม่ขึ้นก็ได้ ไม่ขึ้นก็ได้ งก <laughs> แล้วใครกระเด็นออกมาจากเรือวะนั่นน่ะ <laughs> ไม่ขึ้นก็ได้งกงกนักงกนักใช่ไหม ขอแค่ขึ้นเรือเฉยๆอยากรู้ ว่ามันมีไอพ่นไหมไอชิบหายไอ้ค้าง โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ GTA V ใน mod Ghost Rider นะครับผมเมื่อกี้นี้ก็ค้าง <laughs> ถึงกับเกมเด้งเลยทีเดียวนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหรือว่าใครมีอะไร mod อะไรแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวขอคืนร่างก่อน กลับสู่โหมดคน เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  มึงโดนไฟเผาตัวเองตายนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยทำไมข้างล่างเขาตื่นเต้นอย่างวะ
นิก
ผมไม่เห็นเจอ
นิกโอ้ยแม่งตกใจ
นี่ไง
ไอ้ชิบหายเอ้ยติด โอ้ยแม่งตกใจมาแล้ว นิก